สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาซ่อม ไฟฉายนะครับ ของเดิมจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ สี่โวลต์ แบบเสียบชาร์จไฟบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ แบตเตอรี่เสียแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมา modify นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในใหม่ ก็มาแกะกันเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบตเตอรี่สี่โวลต์ ก้อนนี้เสียแล้วนะครับ บอร์ดวงจรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมจะถอดไอ้พวก อะไรพวกนี้ออกนะครับ จะเหลือไว้ หลอด แอล อี ดี แล้วก็ ตัวต้านทานสองตัวนะครับ บอร์ดเมื่อกี้นะครับ ที่ได้ใส่อุปกรณ์ ไอ ซี Regulate แล้วก็คาปาเข้าไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ จะเป็นแบตเตอรี่ของโทรศัพท์เก่านะครับ แล้วก็มีบอร์ด charger นะครับ อันนี้เราก็จะมาใส่กันเลยนะครับ แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เป็นฝั่งรับ ไฟเข้ามาชาร์จนะครับ ชาร์จได้ตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์นะครับ โดยผ่าน regulate ห้า โวลต์ตัวนี้นะครับ เพื่อมาชาร์จ แบตเตอรี่ ก็ประกอบกันเลยนะครับ ก็จะมีโฟมกันกระแทกนะครับ สาย หลอด แอล อี ดี นะครับ ก็เข้า บอร์ดชาร์จนะครับ จะมีฝั่งเอาท์นะครับ แล้วก็ใส่ บอร์ด regulate นะครับ เข้าไป charger นะครับ ทีนี้ก็ทดสอบนะครับ จะใช้อะแดปเตอร์ เก้า โวลต์นะครับ เป็นตัวชาร์จ มีไฟเข้ามานะครับ แล้วก็วัดโวลต์ดูนะครับ ไฟเข้ามา สี่จุดเก้าแปด โวลต์นะครับ ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ พอแบตเตอรี่เต็มก็วงจรจะตัดการชาร์จเองนะครับ ทีนี้ก็ประกอบเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไฟฉายนะครับ จากแบตเตอรี่ แบบตะกั่วกดนะครับ น่าจะเป็นแบตเตอรี่เจลนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยทนนะครับแบตเตอรี่แบบนี้ เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะครับแบตลิเธียมนะครับ การใช้งานก็จะยาวนะยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็สามารถ อะแดปเตอร์นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ตั้งแต่ เก้า โวลต์ ถึง สิบสอง โวลต์นะครับจะชาร์จ จากที่จุดบุหรี่ในรถยนต์ก็ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ